แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกร เร่งขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด เพื่อรับสิทธิ์ปุ๋ยคนละครึ่ง สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาฟังกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับผมก็ยังมีข้อมูลเหนือข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า กรมส่งเสริมการเกษตรส่วนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับสิทธิโครงการปุ๋ยคนละครึ่งหลังจากปลูกข้าวไปแล้วสิบห้ามื้อ นายพีรพันธ์คอทองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตร ที่เปิดให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนทุกปีซึ่งเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเฮ็ดให้สามารถวางแผนการผลิตการตลาด ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และจะทำโครงการมาตรการต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้ และเป็นฐานข้อมูลในการช่วยเหลือเมื่อเกษตรกรประสบภัยพิบัติด้านพืช รวมถึงเป็นข้อมูลในการรับสิทธิประโยชน์ต่างๆเมื่อมีโครงการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเช่นโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง โดยสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับหลังจากทำการเพาะปลูกข้าวแล้วสิบห้ามื้อ ซึ่งเกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกในช่วงหน้าปีจะเริ่มประมาณเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม และเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาคมถึงธันวาคม จากข้อมูลนะครับจากข้อมูลระบบการติดตามสถานการณ์การเพาะปลูกข้าวของพี่น้องประเทศไทยจากข้อมูลดาวเทียมโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศณวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวนะครับช่วงมีนาคมถึงสามสิบมิถุนายนหกเจ็ดจำนวนประมาณ สิบจุดสามหก ล้านไร่ และเป็นไปตามในทิศทางเดียวกันนะครับกับผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหน้าปีปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ของกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ครัวเรือนทั้งหมด สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบหก แปลง โดยเป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านช่องทางแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน แสดงให้เห็นนะครับถึงแนวทางแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลในการพัฒนาเกษตรที่ดี ซึ่งเป็นข้อมูลนะครับณวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด โดยพี่น้องเกษตรกรสามารถแจ้งข้อมูลเพื่อขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้สามช่องทางเท่านั้นก็คือ หนึ่ง แจ้งข้อมูลณสำนักงานเกษตรอำเภอตามที่ตั้งแปลงปลูก หรือจุดนัดหมายนะครับที่สำนักงานเกษตรอำเภอกำหนด สอง เกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตัวเองผ่าน e-form ทบก สาม พี่น้องเกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook สำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหลังจากทำการเพาะปลูกข้าวแล้วสิบห้ามื้อตามช่องทางสามช่องทางข้างต้น และเน้นย้ำนะครับว่าให้ระวังมิจฉาชีพหลอกลวงแอบอ้างอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เพื่อเข้าร่วมโครงการมาตรการให้การช่วยเหลือต่างๆนะครับจากทางภาครัฐ ก็คิดว่านะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาหลายท่านหลายจังหวัดนะครับก็ได้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วสำหรับปีหกเจ็ดทับหกแปด ดังนั้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกๆท่านนะครับให้ได้รับโครงการดีๆจากทางภาครัฐกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับมาเมืองคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ